สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะนำตัวระบบนะครับ เป็นระบบ การใช้งานจองนะครับ จะเป็นจองห้องพัก จองห้องประชุม หรือจะจองอะไรก็แล้วแต่ครับ อยากจะจองนะครับ วิธีการใช้งานมีดังนี้ครับ1นะครับ ถ้าเรากดเลือกนะครับ วันที่1สมมติว่าเราจองวันที่1นะครับ วันเดียวสมมติว่าจองวันเดียววันที่1วันเดียว ก็กดเลยชื่อผู้จองเบอร์ติดต่อ เพิ่มเติมเลือกสีครับ กดเลือกสีได้ กดบันทึกครับ แล้วก็จองครับ แล้วรออนุมัติ กดไปครั้งหนึ่งก็คือกดอนุมัติ ก็จะอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือตัวจองนะครับ ถ้าเราจะกดจองอีกเช่น จองวันที่2ถึงวันที่5นะครับ เราก็เลือกเลย วันที่2ก็กดไปที่2ไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดไปที่วันที่5ครั้งหนึ่งเห็นไหมมันจะมี4ลาก เห็นไหมเรากด apply เลือกสีเพิ่มเติม กดตกลง ข้อมูลเพิ่มเติมก็กรอกลงไปครับ กดบันทึก เห็นไหมครับ ก็ทำการ เรียบร้อยแล้ว กดคลิกไปดูครับ ก็จะเจอข้อมูล การจองนะครับ ถ้ากดยกเลิกก็จะหายไป แค่นี้ครับ ง่ายๆเลยนะครับ ระบบจองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าจะให้เขียนโปรแกรมนะครับ PHP Node.js Laravel นะครับ ก็ สอบถามข้อมูลกันมาได้เลยนะครับ